การจัดอันดับ 10 อันดับปืนลูกซองที่ดีที่สุดในโลก อาจแตกต่างกันไปตามการใช้งานและความต้องการของผู้ใช้ เช่นการล่าสัตว์การกีฬาการป้องกันตัวหรือการใช้งานทางทหารแต่โดยทั่วไปปืนลูกซองที่ได้รับการยอมรับและมีชื่อเสียงระดับโลก สามารถจัดอันดับได้ดังนี้ 1. เบเนลลี่ M4 ปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติที่ได้รับการยอมรับจากกองทัพทั่วโลก รวมถึงกองทัพสหรัฐอเมริกามีความทนทานและมีประสิทธิภาพสูง 2. เรมิงตัน 870 ปืนลูกซองยอดนิยมที่ใช้ในการล่าสัตว์ การกีฬาและการป้องกันตัวมีชื่อเสียงเรื่องความทนทานและความน่าเชื่อถือ 3. มอสแบก 500 ปืนลูกซองราคาย่อมเยาและมีความทนทาน ใช้งานได้หลากหลายเช่นการล่าสัตว์การยิงเป้ากีฬาและการป้องกันตัว 4. เบเรตต้า 1301 Tactical ปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติที่ออกแบบมาเพื่อการป้องกันตัวและการใช้งานทางยุทธวิธี มีน้ำหนักเบาและยิงได้เร็ว 5. Winchester SXP Defender ปืนลูกซองที่มีความเร็วในการยิงสูงและได้รับการออกแบบมาเพื่อการป้องกันตัว 6. Fabarm STF 12 ปืนลูกซองที่มีชื่อเสียงในด้านการออกแบบที่ทันสมัยและสามารถปรับแต่งได้ตามต้องการ ใช้ได้ทั้งในงานยุทธวิธีและการป้องกันตัว 7. Keltec KSG ปืนลูกซองที่มีการออกแบบที่ไม่ซ้ำใคร มีท่อกระสุนคู่และสามารถบรรจุกระสุนได้มากกว่าปืนลูกซองทั่วไป 8. FN Herstal SLP ปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติที่มีความน่าเชื่อถือสูงและได้รับการยอมรับจากผู้ใช้งานและจากผู้เชี่ยวชาญหลายคนทั่วโลก 9. Browning BPS ปืนลูกซองที่มีความแม่นยำสูงและระบบการทำงานที่มั่นคง ใช้ได้ทั้งการล่าสัตว์และการยิงเป้ากีฬา 10. Ithaca 37 ปืนลูกซองที่มีระบบการบรรจุกระสุนจากด้านล่าง ทำให้เหมาะสมกับผู้ใช้งานทั้งซ้ายและขวา มีชื่อเสียงในด้านความน่าเชื่อถือและความคงทน การจัดอันดับนี้ขึ้นอยู่กับความนิยมและการยอมรับจากผู้ใช้ทั่วโลก อย่างไรก็ตามการเลือกใช้ปืนลูกซองที่เหมาะสมควรพิจารณาตามความต้องการและวัตถุประสงค์ของผู้ใช้งานเป็นสำคัญ
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้รบกวนกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ